ค่ายมวยของเรานะคะ ชื่อค่ายมวยหงส์ทองมวยไทยยิมนะคะ จุดเริ่มต้นเลยนะคะก็คือเป็น ความรักส่วนตัวคือเป็นคนรักมวยไทย แล้วก็ได้ตระเวนซ้อมมวยไทยมาทั่วประเทศไทยนะคะ แล้วก็ได้ไปเจอคู่แฝด คู่หนึ่งนะคะ ซึ่งเขาเป็นนักมวยระดับโลกระดับประเทศเป็นแชมป์มาหลายเวที คุยกันถูกคอ แล้วก็เขาได้ชวนมาเปิดค่ายนะคะ เป็นหุ้นส่วนชื่อค่ายหงส์ทองมวยไทยยิม แต่ จริงๆแล้วเนี่ยลึกๆแล้วเราได้ซ้อมมวยมาสักระยะหนึ่งเราก็คิดว่ามวยเนี่ยเป็นกีฬาที่ประเทศไหนเขาก็รู้ว่ามวยไทยคือมวยของคนไทยประเทศไทย วัฒนธรรมไทย แล้วเราก็อยากเก็บวัฒนธรรมไทยกีฬาประเภทนี้เพื่อส่งเสริม เด็กรุ่นต่อไป แล้วก็ให้กีฬามวยไทยเนี่ยเป็นกีฬาของประเทศไทยอะค่ะ ตั้งอยู่ที่ตำบลท่าศาลาอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่นะคะ ซึ่งเราได้สร้างค่ายขึ้นมาในพื้นที่จำนวน 2 ไร่นะคะ เรามี ห้องพักนะคะ ซึ่งอยู่ด้านหลังมีห้องพักให้นักเรียนนะคะ รับรองนักเรียนทั้งหมด 20 ห้องนะคะ แล้วก็ตอนนี้เรามีนักมวย ประมาณ 20 กว่าคนที่ซ้อมอยู่ที่ค่ายของเรามานานาหลายประเทศนะคะ แล้วก็เรามีโปรแกรมให้ซ้อมมวยตอนเช้านะคะ ประมาณ 8 โมงเช้าถึง 10 โมงเช้า แล้วก็ช่วงเย็น 4 โมงเย็นถึง 6 โมงเย็นนะคะ เราก็จะมีแพ็กเกจ ในการซ้อมมวยที่แตกต่างกันออกไป แล้วแต่ ความพอใจของนักมวยหรือ เขาสามารถที่จะจ่ายได้นะคะ แล้วก็นักมวยที่เข้ามาทำการฝึกซ้อมในค่ายของเรา ถ้าเราเห็นถึงความสามารถของเขาที่เขาทำได้เราสามารถส่งเขาไปต่อยในระดับเวทีใหญ่ๆได้ทั่วโลกนะคะ ลุมพินีอ้อมน้อยซุปเปอร์มวยไทย มวยไทยซุปเปอร์แชมป์และหลายๆเวทีค่ะ เราสามารถส่งเสริมเขาแต่ขึ้นอยู่กับความสามารถของเขาด้วยค่ะ โควิดที่ผ่านมานะคะ ซึ่งมันก็หนักหนามาก แล้วก็เราก็ทราบกันอยู่ไม่ใช่แค่เรา หลายๆค่ายมวยในจังหวัดเชียงใหม่ก็ประสบปัญหาเช่นเดียวกันนะคะ แต่แล้วแต่ค่ายมวยไหนจะหาทางออกให้กับตัวเองนะคะ แล้วก็ เทรนเนอร์หมายถึงลูกน้อง staff ทุกคนในค่ายนะคะ แล้วก็นักเรียนที่ยังตกค้างอยู่ภายในประเทศไทยเรานะคะ แต่สำหรับค่ายหงส์ทองแล้วเนี่ย ตอนนี้เราขาดทุนแทบจะทุกเดือนนะคะ เดือนหนึ่งมีระดับเป็นแสนขึ้นนะคะ แต่ในแนวทางการแก้ปัญหาของเราก็คือ เราก็ยังต้องทำตามกฎหมายนะคะทำตามสิ่งที่รัฐบาลนะคะ เพื่อปกป้องควบคุมโรคโควิดก็คือเราก็รับนักเรียนในจำนวนที่เขาให้จำนวนมานะคะแต่ค่ายเราก็จะไม่รับนักเรียนใหม่เลยคือจะรับแต่นักเรียนเก่าที่ยังตกค้างอยู่กับเราเราก็ยังสอนเหมือนเดิมแล้วก็ส่วนค่าใช้จ่ายเทรนเนอร์เนี่ย ทางค่ายของเราเนี่ย รับผิดชอบก็คือ รายได้ทุกบาททุกสตางค์ที่เราได้มาเราจะเอารวมไว้ตรงกลางนะคะเจ้าของค่ายหัวหน้าค่ายหรือว่าหุ้นส่วนเนี่ยเราไม่รับเงินเดือนเลยเราจะเอาเงินไว้ตรงกลางแล้วก็สมมติว่าเดือนนี้เราทำได้มากเท่าไหร่เราก็จะกระจายรายได้แบ่งกันสำหรับเทรนเนอร์ทุกๆคนนะคะเพื่อความอยู่รอดของค่ายแล้วก็เราก็ยังมีความหวัง ว่าวันหนึ่งเราจะได้กลับมาเหมือนเดิมแล้วก็เปิดค่ายเหมือนเดิมแล้วเทรนเนอร์หรือว่าลูกน้องของเราทุกคนก็มีกินมีใช้แล้วก็พออยู่ได้อะค่ะเพื่อที่จะรอวันที่ โควิดนะคะจะดีขึ้นนะคะ ค่ะสำหรับตอนนี้นะคะเราต้องการความช่วยเหลือจากภาครัฐนะคะและหน่วยงานต่างๆซึ่งเกี่ยวข้องกับ โควิดซึ่งมีปัญหาใหญ่ในตอนนี้นะคะอย่างค่ายมวยของเรานักเรียนส่วนใหญ่นะคะ 90% เป็นนักมวยที่มาจากต่างประเทศซึ่งปัญหาตรงนี้คือนักมวยไม่สามารถเข้าประเทศเราได้ซึ่งมันทำให้เราขาดรายได้นะคะตอนนี้นะคะสิ่งที่เราต้องการเลยคือวัคซีนที่มีคุณภาพนะคะแล้วก็สามารถต้านโควิดหรือว่า รัฐบาลอาจจะออกกฎออกมาว่าคนที่เข้ามาในประเทศไทยนะคะที่เขาได้ผ่านการ ได้รับวัคซีนเกี่ยวกับโควิดนะคะหรือว่านักเรียนที่จะมาซ้อมมวยกับเรา มาตรวจสอบว่าค่ายมวยเราเนี่ยพร้อมที่จะรับรองนักเรียนเพื่อที่จะกักตัวนะคะเพื่อจะทำการซ้อมมวยนะคะแล้วก็มาดูความพร้อมความสะอาดนะคะมาตรการในค่ายมวยที่จะรองรับนักเรียนได้ไหมแล้วก็อนุญาตให้เขาเข้ามาแล้วทำการซ้อมกับเรานะคะเพื่อที่ค่ายของเราหรือว่าแต่ละค่ายในเชียงใหม่เนี่ยจะได้อยู่รอดนะคะแล้วก็ในอนาคตถ้าเม็ดเงินมันเข้ามานะคะค่ายมวยเราก็อยากจะส่งเสริมเด็กไทยนะคะเด็กรุ่นใหม่ที่ สามารถมีความสามารถนะคะไปให้มวยไทยไปสู่ระดับโลกซึ่งมันไปสู่ระดับโลกได้อยู่แล้วแต่เราก็อยากให้มันดียิ่งยิ่งขึ้นนะคะจากที่เราพัฒนาตัวเองนะคะมีชื่อเสียงไปสู่เมืองนอกนะคะซึ่งนักเรียนเมืองนอกก็อยากมาเรียนในเมืองไทยเราก็อยากสนับสนุนนักเรียนไทยนักมวยไทยไปสู่ระดับเมืองนอกเหมือนกันค่ะขอบคุณค่ะ